อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมช่วงที่ 2 กิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันนี้นะคะ คุณครูฟาจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยในวันนี้นะคะ คุณครูฟาก็มีคลิปนะคะ ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ค่ะ ก็คือ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูฟาก็อยากให้เด็กๆ มาอ่านดุอาก่อนนะคะ เพื่อความบารักัตในการเรียนค่ะ ถ้าเด็กๆ พร้อมกันเลยนะคะ ก็ยกมือพร้อมๆ กับคุณครูฟากันเลย แล้วก็อ่านตามคุณครูฟากันนะคะ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. อีกครั้งหนึ่งกันนะคะ อ่านตามคุณครูฟากันนะคะ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ยากไหมคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยค่ะ คุณครูฟาเชื่อนะคะว่าเด็กๆ ก็สามารถอ่านดุอานี้ได้ค่ะ ต่อไปเราก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปเรียนรู้สระอา สระอิ สระอี เราไปกันเลยค่ะ ตามวิดีโอนี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สระหมายถึง เครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอ เราใช้เสียงสระผสมกับพยัญชนะ แทนเสียงหรือถ้อยคำที่พูดจากัน ถ้าไม่มีสระ เราก็ไม่สามารถอ่านพยัญชนะได้
ตัวอย่างเช่น กอไก่ สระอา อ่านว่า กา กา อ่านว่า กอ อา กา คอ อ่านว่า คอ อ คอ กอ อา กา ตอ อา ตา นอ อา นา กอ อา กา ตอ อา ตา อ อา อา นอ อา นา งอ อา งา ฝอ อา ฝา ยอ อา ยา
อิ อ่านว่า สระอิ กิ อ่านว่า กออิกิ จิ อ่านว่า จออิจิ ดิ อ่านว่า ดออิดิ ติ อ่านว่า ตออิติ บิ อ่านว่า บออิบิ ปิ อ่านว่า ปออิปิ ขิ อ่านว่า ขออิขิ ฉิ อ่านว่า ฉออิฉิ ถิ อ่านว่า ถออิถิ สระอี อี อ่านว่า สระอี ปี อ่านว่า ปออีปี สี อ่านว่า สออีสี มี อ่านว่า มออีมี กี อ่านว่า กออีกี จี อ่านว่า จออีจี ดี อ่านว่า ดออีดี ตี อ่านว่า ตออีตี บี อ่านว่า บออีบี ปี อ่านว่า ปออีปี
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะในการเรียนในวันนี้นะคะ ในวันนี้นะคะก็จะเรียนภาษาไทยค่ะ ก็คือสระนั่นเอง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ได้เรียนรู้สระอะไปแล้ว ในวันนี้นะคะก็จะเป็นสระอา และก็สระอิ สระอีนะคะ การบ้านในวันนี้นะคะ ก็อยากให้น้องๆนะคะ อัดวิดีโอระหว่างเรียนค่ะ ก่อนที่จะอัดวิดีโอนะคะ คุณครูฟ้าก็อยากให้เด็กๆ แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟ้าก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์